พี่น้องเบิ่งรถมาเบิ่งหมอลำงานโซ่ค่ะ สุดยอดเลย รถหลายค่ะจะบ่มีหมองจอดค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสิข้ามถนนค่ะรถหลายโพดบ่พุด จนสุดค่ะพูนจนเลยร้านพอใจไปอีกค่ะพี่น้อง ข้างหลังก็จน เลย จนถึง หน้าไทยฟู้ดเลยพี่น้อง เป็นลึก ไปค่ะไปค่ะย่างนำกันเบิ่งรถ เบิ่งงานเที่ยวงานค่ะพี่น้อง โอ้ยรถมาเที่ยวงานโซ่พูนค่ะ จนหน้าโรงเรียนมัธยมอ่ะพี่น้อง สองฟากทางค่ะ โน่นค่ะพี่น้องโน่น จะข้ามด้วยกันค่ะพี่น้อง ข้ามนำกันข้ามนำกันค่ะ รถ สอนรถเด้ หมอลำเพลินคณะใหญ่นะคะเสียงแจ๋ว เสียงแจ๋วค่ะมานี่ จนสุดเลยค่ะคุณถึงห้องตลาดกุสมานกับพี่น้องมารถนะ ข้ามก่อนค่ะข้ามก่อนรถหลาย โอ้ยรถแล่นขนาด ลมก็แห้งค่ะหนาวค่ะมานี่หนาวสุดๆเลย ใส่เสื้อ2-3 ตัวค่ะซ่อน ลูกรถนะ เดี๋ยวข้ามกันนะคะพี่น้องข้ามกันข้ามกันกล้องสั่นนะคะเพราะว่าถนนมันกว้างค่ะ4 เลน 8 เลนค่ะพี่น้องถนน หน้าอำเภอ โอ้ฝั่งนี้กันพุ่นค่ะ สุดนะคะคุณสุดสุดสุด บางคนพี่น้อง รถสองฝากทาง กล้องสั่นนะคะพี่แม่เพียวย่างค่ะรถลายค่ะ ข้ามกันยาก รถลายเลย ข้ามนะคะพี่น้องข้าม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  ไป อ๋อคน คอยส่องเบิ่งหันจนเลยไทยฟู้ดอะที่จอดรถอะพี่ <laughs> พ้นก็เลยมัธยมอีกเลย
มันก็พุ่นแล้ว
โอ้ทางนครเหรอพุ่นเนาะ
เอาทางออกมาจาก
เออ
เข้านี่เนาะ
เออเข้านี่นะ คนขนาดเลย กองสั่นเลยพี่น้อง อ๋อเสี่ยวอีเพียวใส่กระโปรงยีนค่ะบน กลับพี่น้องเอ้ย อยู่ไม่นานค่ะกลับกลับ โอ้ยเบิ่งรถค่ะพี่น้อง รถพลึกพล่ำ สองฟากถนนเลยละค่ะนี่ เขามาดูหมอลำค่ะพี่น้อง <coughs> โซนซ้ายค่ะ ฝั่งโน้นก็โน่นละค่ะหน้าตลาดสดกุสุมานเหรอพี่น้องรถจอด